สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัว เมนูในวันนี้เราจะมาชวนทำหมูผัดพริกทานกันค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะมาหั่นหมูเป็นชิ้นบางๆแบบนี้ก่อนนะคะ ไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กมากหรือว่าใหญ่มากนะคะ หั่นชิ้นประมาณนี้กำลังพอดีเลยค่ะ พอเราหั่นหมูเสร็จเรียบร้อย เราก็จะนำหมูมาหมักก่อน เพื่อให้หมูมีรสชาติและก็นุ่มขึ้นค่ะ ในการหมักหมูก็จะใส่ซอสหอยนางรม ตามด้วยน้ำมันพืช แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ พอเราปรุงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ก็ให้คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันสัก 5 นาที พอหลังจากนี้เราก็จะหมักหมูทิ้งไว้อีกเป็นเวลา 15 นาทีนะคะ ช่วงระหว่างรอเราก็จะมาหั่นพริกหั่นแฉลบเตรียมไว้ พริกที่เลือกใช้วันนี้ก็จะเป็นพริกหนุ่มเขียว เม็ดใหญ่คล้ายพริกชี้ฟ้า แล้วก็หั่นหัวหอมใหญ่ หัวหอมใหญ่จะช่วยรักษาโรคหอบหืด ภูมิแพ้ ป้องกันโรคหัวใจ หลอดเลือดตีบ ลดความดันโลหิตได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ซึ่งสรรพคุณก็มีมากมาย แต่ก็ไม่ควรรับประทานมากเกินไป จะทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดี หลังจากเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ก็มาลงมือทำหมูผัดพริกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็เทน้ำมันใส่ลงไป ตามด้วยกระเทียมสับ หลังจากนั้นก็ผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอมโชยขึ้นมาเลย พอกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมโชยขึ้นมา ก็ใส่หมูหมักที่หมักไว้ใส่ลงไปเลย ผัดหมูกับกระเทียมให้เข้ากัน ให้หมูเขาสุกประมาณ 80-90% ใช้เป็นไฟกลางในการผัดหมู ค่อยๆผัดไปค่ะ เดี๋ยวตัวหมูเขาจะค่อยๆคลายน้ำออกมา พอผัดมาได้สักพัก หมูเริ่มสุกแล้ว เราก็จะมาปรุงรสชาติกันเลย ใส่ผงปรุงรสลงไป ตามด้วยซีอิ๊วขาวเพิ่มรสชาติ แล้วก็เพิ่มความกลมกล่อมด้วยซอสหอยนางรมค่ะ ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำ ปรุงรสเสร็จเรียบร้อย เราก็จะทำการผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ พอผัดทุกอย่างเข้าที่เรียบร้อยแล้ว ก็ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ ทีนี้ก็ผัดพริกกับหอมหัวใหญ่ให้เขาสุกและมีกลิ่นหอมโชยขึ้นมาค่ะ ให้สังเกตหอมหัวใหญ่ ถ้าตัวหอมหัวใหญ่เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีใสๆ แสดงว่าสุกแล้วค่ะ แล้วก็เติมพริกไทยเพิ่มความหอมลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าอีกที แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ปิดเตาได้เลยค่ะ หมูผัดพริกพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเมนูแสนอร่อย ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยทีเดียวเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้จุดตอต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กันต่อไป แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณ สวัสดีค่ะ